เปิดภาพล่าสุดบ้านแม่นาย นายณภัทร หลังใหญ่อลังการ สะใภ้ใกล้เสร็จแล้ว เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงขยันพัฒนาตนเองในตั้งแต่รับตั้งใจทำงานแบบสุดๆเลยค่ะ จนสะจนสามารถฝันของตนเองและเองกับคุณแม่ได้แล้วสำหรับพระเอกหนุ่มฮอตอย่างนายณภัทรกับลูกลูกชายของแม่หมูพิมประภา และก็เมื่อไม่นานนี้ก็แม่หมูนายนั้นก็ได้ทุ่มทุนสุดตัวสร้างบ้านใหม่ฝันกับแม่หมูนั้นอีกด้วยทำเอาคนเป็นแม่ถึงกับยิ้มแก้มปริเลยค่ะ ภูมิใจลูกชายเป็นอย่างมากเลย ล่าสุดหนุ่มนายก็ได้โพสต์ภาพคู่กับบ้านหลังใหญ่อัพอัปเกรดบ้านตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วสมบูรณ์แล้วลงในอินสตาแกรมและระบุข้อความว่าเด็กเด็กเด็กๆกลางสร้างบ้านท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นบ้านเสร็จขอขอใบและแต่งงานเลย แม่หมูก็จะได้มีหลานเร็วๆ ใบเขาเข้าสิงไอจีนายหรือเปล่า และได้รับไวๆมาก สร้างบ้านไอจีไว้ และบ้านรอครับนะคะสุดยอดเลยเมื่อก่อนบ้านเสร็จแล้วบอกสะสะใภ้นะ และรอบนี้บ้านเสร็จแล้วก็ต้องขอใบแต่งงานเลยนะครับพี่พี่นายใบ กดไลค์รัวๆแล้วกดพิมพ์ลง ห้าห้า บาทนั่นเองกดแชร์ในใจกันสุดๆ สร้างเรือนหอเป็นแน่นอนแท้ๆเป็นต้น